มาทุกคนมาในที่สุดผมก็หายเป็นร้อนในทุกทีเนี่ย มาเจอกันจนได้หายไปกับสี่วันเป็นไงบ้างคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าฮะวัยรุ่นเป็นไงบ้างวัยรุ่น ไม่ต้องห่วงแล้วว่าเสียงมันจะกลบหรือเปล่าเพราะว่ามันกลบอยู่แล้วเพราะอะไรมันมีแค่ sound เพลงทุกคนทุกคนได้เห็นแค่ภาพเหมือนเดิมเสียงเอฟเฟกต์นะครับน้องถุงมันไม่มีอยู่แล้วนะฉะนั้นนายเจมจะพูดอย่างเต็มที่พูดแบบไม่หยุดเลยแล้วกัน ช่วงนี้ครับผมอาจจะมี มีโปรเจกต์ว่าจากจะเล่นเกมผีอยู่แต่ว่า ด้วยจากสถานการณ์การที่เราได้อยู่บ้านคนเดียวนั้นการที่เราจะเล่นเกมผีมันอาจจะหลอนเกินไปหรือเปล่าเอาแค่ไม่เล่นตอนนี้จิ้งจกอยู่บ้านมันก็ร้องไม่หยุดไม่รู้มันร้องอะไรฮะมันร้องอะไรถามจริงๆมึงร้องทำไมเนี่ยเนี่ยแหละทุกคนอยู่บ้านไม่มีอะไรหรอกวันๆก็ทะเลาะแต่กับจิ้งจกเนี่ยแหละโอ้ชีวิตก็จะมี skin ของคนป่วยแล้วก็หมอจิตนั่นเองนะทั้งสอง skin เนี่ยครับจะเป็น skin ทองขายแบบจำกัดเวลาในการขายนะแล้วก็ข้อความที่เขียนมาด้วยนะครับก็จะมีคำว่าจะสุขหรือจะเศร้าจะอยู่หรือจะตาย จะยอมเป็นคู่หูคอยแนะนำและปลอบประโลมเขา ใช้ชีวิตให้ยืนยาวจนกว่าค่ำคืนอันยาวนานและรุ่งอรุณจะโผล่มา อ่ะก็ skin ต่อไปก็เป็นของผู้ป่วยนั่นเองนะและข้อความมีอยู่ว่านะครับไม่ว่าคุณจะมีความสุขหรือเจ็บปวดจะอยู่ด้วยกันหรือแยกจากกันฉันยินดีจะปกป้องเธอคอยติดตามเธอไม่ว่าเธอจะไปที่ไหน และแบ่งปันชีวิตความทรงจำใหม่ๆ จนกว่าดอกไม้จะสลายและดวงจันทร์จะลาลับไป หวานได้อีกแล้วก็มาถึงการปรับนะครับตัวละครที่ <laughs> โจน buff มาเจ็ดข้ออ่ะทีมงานคงเห็นแหละว่ามันต้อง nerf บ้างแล้วก็มีการ nerf มาจนได้นะครับก็คืออะไร Wax Artist นั่นเองนะ Wax Artist เนี่ยครับโดน nerf อะไรบ้างเนาะอันนี้ผมเอาข้อมูลมาจากแก๊งมันเผานะเขาบอกนะครับว่าข้อแรกนะครับแว็กที่ได้จากตอนเริ่มเกมเนี่ยจากห้าร้อยเนี่ยครับจะเหลือสี่ร้อยแต่เท่าที่ผมดูเนี่ยมันก็ยังเหลือห้าร้อยเหมือนเดิมนะแล้วก็ข้อสองนะครับขีดจำกัดในการเก็บขี้ผึ้งเนี่ยครับแต่ก่อนเนี่ยคือ หนึ่งพันสองร้อย ใช่ไหมจะลดเหลือแปดร้อยอันนี้ซึ่งจริงอ่ะทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนะแล้วก็ข้อสามนะครับอัตราในการฟื้นฟูเนี่ยครับต่อวินาทีเนี่ยปกติคือยี่สิบต่อวินาทีนะในการฟื้นฟูไอ้ขี้ผึ้งนะครับไอ้เกจข้างล่างนั่นแหละจะลดลงเหลือสิบหกต่อวินาทีนะครับก็คือโดน nerf นั่นเองนะจากยี่สิบเหลือสิบหก และข้อสี่นะครับเกจในการเพิ่มขึ้นนะครับปกติเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะทุกหนึ่งการโจมตีเกจคือตรงไหนเกจก็คือเวลาที่เราตีเนี่ยไอ้หลอดสีเหลืองๆที่ทุกคนเห็นเนี่ยอยู่บนขวามือเนี่ยข้างบนขวาจอขวาเนี่ยอาจจะซูมให้ดูแล้วกันปกตินะครับมันจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ศิลปินหุ่นขี้ผึ้งเนี่ยครับหรือว่าแว็กเนี่ยจะลดลงเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ทุกคนไม่ต้องกังวลไปผมไปทดสอบมาละตีสองครั้งก็ skill ปลดล็อกหนึ่งขั้นตีห้าครั้งก็ skill เต็มเหมือนเดิมอันนี้ผมไปทดสอบมาแล้วผม ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าข้อนี้มันอาจจะมีผลกับอ่าการอัพ perk หรือเปล่าการอัพ perk ฝั่งซ้ายนะ คิดว่านะคิดว่า แต่ถามว่ามันยังเก่งไหม ผมยังมองว่ามันก็ยังเก่งอยู่นะ เพราะว่าการ buff มันเนี่ยมัน buff <laughs> มัน buff มาเยอะเกินน่ะ คือ <laughs> buff เอามาโหดอะ buff มาเจ็ดข้อเพิ่งมา nerf กี่ข้อ nerf สองข้อสองข้อเองอ่ะสองสามข้อเองอ่ะซึ่งมันถ้าเอามาหักลบกันเนี่ย ผมก็ว่ามันไอ้ที่ buff มาเนี่ยมันก็ยังเยอะอยู่ดีนะ อ่ะถามว่ามันยังเก่งไหม tier อะไรประมาณนี้ผมให้ประมาณ A เลยนะ ประมาณ A ไม่ก็ A บวกเลยแหละ แบบโหดอยู่นะ Black Artist เนี่ย เรื่องถัดไปนะครับ ก็จะเป็นการ collab ระหว่าง ไอเดน กับเกมบางเกมนะของทางจีนนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่า ไอเดน เนี่ยไปเป็น skin ให้เขานะ ไปเป็น skin ให้เขาอ่าไม่ใช่แบบตัวละครพวกนี้จะเข้ามาใน ไอเดน ไม่ใช่นะทุกคน อันนี้ก็จะมีเอมม่านะครับ แล้วก็แจ็คนาอีฟนั่นเองนะสามตัวละครนะครับจากฝั่งไอเดนนะครับไปเข้าเกม ซึ่งหลายคนนะครับคงคิดว่า Fall Guys ในเจมก็เหมือนกันคิดว่า Fall Guys แต่ไม่ใช่นะครับ เป็นเกมของฝั่งจีนนั่นเองนะ ส่วนลิงก์เนี่ยครับเดี๋ยวผมแปะให้แล้วกันเผื่อหลายคนอยากรู้ แล้วก็ลืมพูดอย่างนี้นะ แล้วก็ลืม <laughs> ทุกคนอย่าเพิ่งปิดคลิปนะมันยังมีอย่างอื่นอยู่นะ ถ้าไม่อยากได้ของฟรีเลยครับ ก็ปิดไปเลย <laughs> เอาท้าอะไรท้าคนดูเลย เนี่ยเราเอาของฟรีมาแจกของฟรีแบบ limited ด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าแต่ในเจมได้มาเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้นะทุกคน นี่น่ารักดูตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยหรือเปล่า เดี๋ยวนายเจมอาจจะลองโหลดมาเล่นก็ได้นะ ถ้าหลายคนอยากดูก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยทุกคน เดี๋ยวลองโหลดมาเล่น จะเป็นยังไง มันคงอารมณ์คล้ายๆกับ Fall Guys นั่นแหละ เอาจริงไหม <laughs> แล้วชาเลาะกันมีต่อตัวด้วย โอ้โห สุดยอด อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันทุกคน อยากดูหรือว่ายังไงเนี่ยครับ ก็คอมเมนต์มาด้วยแล้วกันนะ และอย่างถัดไปนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้เหมือนกันนะ ทิ้งลิงก์จะเป็นกิจกรรมนี้นะครับ รับโปรไฟล์ฟรี ไม่ใช่โปรไฟล์ดิ ไอรับสติกเกอร์ฟรีนะครับ ตรงนี้เลยเนาะ กิจกรรมเนี่ยครับทำยังไง หนึ่งนะครับ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ สอง แชร์ อ่ะ แชร์ตรงนี้นะ แชร์เนี่ยครับ เมื่อเราแชร์ไปหน้าโปรไฟล์ของเราเนี่ยครับ บน Twitter เนี่ย ให้เราเนี่ยครับ คลิกเข้าไปที่ลิงก์เนี่ย ไอ้ลิงก์ที่เราแชร์นั่นแหละ บนหน้าโปรไฟล์ของเรานะ คลิกเข้าไปที่ลิงก์เลย พอคลิกเข้าไปเนี่ยครับ มันจะขึ้นเป็นโค้ดให้นะ ให้เราเนี่ยครับก๊อปโค้ดตรงเนี้ย แล้วก็ไปกรอกตามนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปกรอกแล้วกันนะทุกคน นี่นะครับ อันนี้ก็คือเลข ไอ ดี นั่นเองนะ อ่ะ ช่องข้างบนเนี่ยครับ บนสุดเนี่ยเราต้องเลือกเซิร์ฟเวอร์นะ ตรงกลางก็คือเลข ไอ ดี นะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยครับ ก็กรอกตามไอ้ทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวซูมให้ดูแล้วกัน แล้วพอมาหน้าถัดไปเนี่ยครับ มันจะขึ้นให้กรอกโค้ดนะ เราก็โค้ดที่เราได้เนี่ยครับ ที่เราไปคลิกตรงลิงก์หน้าโปรไฟล์เราเนี่ย เอามากรอกนะ ยกตัวอย่างโค้ดของผมนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะ เนี่ยโค้ดของนายเจมส์นะ ผมก็ก๊อปโค้ดตรงนี้ แล้วก็มากรอกลงตรงนี้นั่นเองนะ อ่ะ พอกรอกปุ๊บเนี่ยครับ ก็กดส่งต่อนะเนี่ย กดตรงนี้ส่งต่อ อ่า กดไปปุ๊บ อ่ะลองแปลภาษาดูซิอย่ากดกลับนะทุกคนกดปุ๊บพอกดไปต่อเนี่ยครับก็จะเป็นการไถ่ถอนสำเร็จอันนี้คือกดแปลภาษาเฉยนะแล้วมันก็จะเข้าตรงกระเป๋าเราพอดีเลยเนาะเนี่ยเราสามารถกดรับได้ทันทีนะอันนี้คือผมไปเช็คปุ๊บมันมันส่งให้ทันทีเลยนะไม่ต้องรออะไรแบบวันสองวันไม่ต้องรอนะแต่กิจกรรมนี้มีจำกัดนะครับแต่ประมาณ แปดพัน กว่าเลยนะซึ่งเยอะอยู่หลายคนเนี่ยครับผมคิดว่าในเนี้ยถ้ารีบดูแล้วรีบไปทำเนี่ยน่าจะได้อยู่นะและกิจกรรมที่จะมานะครับก็คือกิจกรรมดอกไม้ไฟนั่นเองนะเริ่มวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับถึงวันที่ สาม สิงหานั่นเองนะเวลาเนี่ยครับก็ตามนี้เลยเนาะแล้วก็ตัวละครใหม่นะครับตัวละครนี้จะเข้าวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนั่นเองนะวันนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด แล้วทุกคนก็ใกล้เข้าแล้วแหละก็จะเป็นอ่านักค้าของเก่านะครับซึ่งมีประวัติด้วยแหละแต่ว่า <laughs> ผมรู้สึกว่าถ้าเอามาพูดด้วยเนี่ยมันจะยาวเกินไปหรือเปล่าอ่ะคือมันยาวอยู่นะแบบกระดาษ เอ สี่ แทบจะหน้านึงอ่ะเดี๋ยววิดีโอก็เข้าแล้วทุกคนเดี๋ยวรอรอไปทำตอนนั้นดีหรือเปล่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับนี่คือทำให้แทบจะหมดทุกอย่างเลยนะอัปเดตเนี่ยก็อย่าลืมฝากแชร์ต่อบอกเพื่อนหน่อยละกันไม่ขออะไรมากแล้วก็ขอบคุณสมาชิกทั้งหมดด้วยนะครับอย่าลืมอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ